หมอช้างเผยราศีเดียวเท่านั้น ดวงชะตาเจิดจรัส เตรียมพบกับข่าวดี หมอช้างเผยราศีเดียวเท่านั้น ดวงชะตาเจิดจรัส เตรียมพบข่าวดี มีเกณฑ์ดวงปังสุดรับปรากฏการณ์ดาวอังคารมหาจักร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักพยากรณ์ชื่อดังสำหรับหมอช้าง หรืออาจารย์ทศพร ศรีตุลา ที่ล่าสุดได้ออกมาเปิดดวง ราศีเดียวเท่านั้น ดวงชะตาเจิดจรัส มีเกณฑ์ดวงสุดปัง เตรียมพบข่าวดี จะเป็นใครนั้นตามไปชมกันค่ะโดยหมอช้างทศพร ศรีตุลา หมอดูชื่อดังได้เผยคำทำนายดวงชะตาราศีที่ดวงปังสุดรับปรากฏการณ์ดาวอังคารมหาจักร นั่นก็คือราศีกัน คนที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ทั้งนี้หมอช้างทศพรได้เผยคำทำนายเอาไว้ว่า ดวงชะตาเจิดจรัส โคจรเข้าสู่ช่วงเวลาที่สดใส เตรียมพบข่าวดีด้านการงาน มีชื่อเสียงก้าวหน้ามากขึ้น พลังแห่งความสำเร็จจะค่อยๆปรากฏตรงหน้า